สวัสดีนักศึกษาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ ซึ่งเป็นการ เรียนในช่วงบ่ายนะครับ เรียนแบบออนไซต์สำหรับรายวิชาศาสตร์การสอนและการจัดการเรียนรู้ของนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะครับ วันนี้เราก็จะสรุปบทเรียนกันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าด้วยเรื่องของ แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการศึกษานะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็เราก็มาทำความเข้าใจกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนนะครับ ว่าหมายถึงอะไรนะครับ คืออะไรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ ก็คือวิธีการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะครับที่จะต้องใช้คุณธรรมนะครับกำกับ กับเรื่องของความรู้นะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาครอบครัว องค์กรชุมชนและสังคมประเทศชาตินะครับ ให้ก้าวหน้าไปพร้อมกับความสมดุล ความมั่นคงและความยั่งยืนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ อีกในหนึ่งก็คือหลักคิดและหลักปฏิบัตินะครับ เพื่อให้คนส่วนใหญ่พออยู่พอกินพอใช้นะครับ และมีใช้มีกินได้อย่างมั่นคงนะครับ เพื่อให้คนในสังคมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนะครับ เพื่อให้คนอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติได้อย่างสมดุลอย่างยั่งยืนนะครับ และเพื่อให้แต่ละคนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีรากเหง้าอย่างมีวัฒนธรรมนะครับ ทีนี้เราลองมารู้จักคำนิยามของความพอเพียงกันบ้างนะครับ นิยามของความพอเพียงเนี่ยนะครับใน นัยยะอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ ความพอประมาณนะครับ ความพอประมาณหมายถึงการคิด การพูด การทำอย่างประมาณตนเองนะครับ บนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ บนพื้นฐานความเป็นจริงให้เกิดความพอดี ความพอเหมาะ ความพอควรนะครับ โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น นะครับ และข้อที่2ก็คือความมีเหตุผลนะครับ ความมีเหตุผลก็หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับความพอเพียงนั้นนะครับ จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลนะครับ มีความถูกต้องตามหลักความเป็นจริง โดยมีการพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอย่างรอบคอบนะครับ อย่างมีเหตุผลนะครับ ข้อที่3ก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับ ในตัวเราเองนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการไม่ประมาท การไม่เสี่ยงนะครับ มีความรอบคอบนะครับ มีการเตรียมตัวให้พร้อม รับกับผลกระทบ รับกับผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะครับถ้าจะอธิบายให้เป็นภาพง่ายๆก็เราก็จะเห็น ภาพของ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีวงกลมอยู่3วงซึ่ง ซ้อนทับกันอยู่นะครับนั่นก็คือความพอประมาณความมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะครับความพอประมาณเนี่ยหากจะสรุปก็คือ เหมือนเป็นการเดินทางสายกลางรู้จักพอประมาณนะครับรู้จักประมาณตนเองรู้จักความพอเพียงนั่นเองนะครับและก็ความมีเหตุผลเนี่ยก็คือการรู้จักมีความรู้นะครับมีเหตุผลมีความรู้รอบรู้รอบคอบและระมัดระวังนะครับส่วนการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการยับยั้งชั่งใจการมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับการมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็การมีปัญญานั่นเองนะครับ หากเราจะพูดถึงตัวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นกรอบแนวคิดหลักใหญ่ๆเนี่ยนะครับ การที่กรอบแนวคิดเนี่ยนะครับก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับก็คือปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และการปฏิบัติตนนะครับของประชาชนของคนเราในทุกระดับนะครับตั้งแต่ในระดับครอบครัวนะครับระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐระดับประเทศชาตินะครับทั้งในเรื่องของการพัฒนาตนเองการพัฒนาและการบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางมีความพอดีมีความพอเพียง นะครับโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับที่ให้ก้าวทันต่อโลก ยุคของโลกาภิวัตน์นะครับโดยการพอประมาณพัฒนาด้วยการประมาณไปกับตัวเองนะครับไม่พัฒนา อย่าง อันตรายนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองหรือว่าต่อประเทศชาตินะครับส่วนเป้าหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป้าหมายก็คือการมุ่งให้เกิดความสมดุลและ ความพร้อมต่อการรับรองต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและอย่างกว้างขวางทั้งในเรื่องของวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจากโลกภายนอกหรือจากปัจจัยต่างๆที่จะเข้ามากระทบตัวเราหรือสังคมหรือครอบครัวหรือประเทศที่เราอาศัยอยู่นะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราเห็นก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันด้วยสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดโควิด -19 นะครับทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันรวดเร็วจนหลายๆเศรษฐกิจหลายๆประเทศนะครับรวมถึง ผลกระทบทางด้านการทำงานหรือสังคมหลายๆด้านเนี่ยได้รับผลกระทบจนเกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ เน้นเรื่องของความพอเพียงนะครับเน้นเรื่องของความพอประมาณเน้นเรื่องของความมีเหตุผลเน้นเรื่องของการ สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองนะครับเน้นเรื่องของการสร้างปัญญาในตัวเองนะครับเน้นเรื่องของ ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะครับให้เกิดความพอดีนะครับไม่เกิดความโลภความอยากจนมากเกินไปนะครับซึ่งจะนำมาซึ่งความไม่พอเพียงนะครับ ทีนี้จากที่ฟังมานะครับแล้วเราจะสรุปหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนด้านการศึกษาอย่างไรนะครับแล้วก็ทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับ พรบปฏิรูปการศึกษาปี 2542 นะครับเรื่องของหลักสูตรแกนกลาง 2544 นะครับในสาระที่3นะครับเศรษฐศาสตร์มาตรฐานที่สเสือ 3.1 นะครับที่เขากล่าวไว้ว่า เข้าใจและสามารถบริหารจัดการทรัพยากรในการผลิตและการบริโภคการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่านะครับรวมทั้ง หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีดุลยภาพนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวที่ กลไกหลักในการนำมาเป็นตัวในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการศึกษานะครับซึ่งในการขับเคลื่อนก็จำเป็นที่จะต้องปลูกฝังเรื่องค่านิยมและมีการหล่อหลอมพฤติกรรมเรื่องของความพอเพียงจนเป็นนิสัยในระดับตั้งแต่ เด็กเล็กนะครับชั้นอนุบาลนะครับรวมถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานและอาชีวะและอุดมศึกษานะครับพูดง่ายๆก็คือควรจะมีการปลูกฝังเรื่องค่านิยมเรื่องของความพอเพียง3ห่วง2เงื่อนไขเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆเล็กๆตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยนะครับ แล้ว ก็การที่จะต้องมี ยุทธศาสตร์นะครับเพื่อช่วยเหลือส่งเสริมนะครับสร้างกลไกและขั้นตอนวิธีการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบนะครับรวมถึงการบริหารนะครับสถานศึกษาการบริหารจัดการชั้นเรียนการเรียนการสอนรวมถึงกิจกรรมที่จะพัฒนาผู้เรียนพัฒนาบุคลากรหรือพัฒนาครูที่เป็นแกนหลักในการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปทำกิจกรรมในโรงเรียนหรือว่าออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนปลูกฝังให้เด็กนักเรียนปลูกฝังให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้และสำนึกและก็นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่ากิจกรรมที่เราจะน้อมนำเข้าไปสู่โรงเรียนหรือสถานศึกษาเราจะสามารถนำไปปฏิบัติในแต่ละระดับชั้นของการทำงานได้อย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเราจะต้อง ให้ความสำคัญกับคุณครูและการมีส่วนร่วมของทุกๆคนในโรงเรียนนะครับแล้วก็ใช้หลักการเรื่องของคุณธรรมนำความรู้นะครับแล้วก็ น้อมนำเข้าสู่หลักในหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในด้านของการบริหารสถานศึกษาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับการที่มีนโยบายนะครับหรือว่าระเบียบ สร้างในเรื่องของการปลูกฝังนะครับเรื่องของความพอเพียงให้ปฏิบัติให้เป็นวิถีให้เป็นชีวิตประจำวันในสถานศึกษานะครับรวมถึงการรณรงค์และการสร้างเรื่องของชุมชนสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะให้เห็นชุมชนเนี่ยให้ชุมชนเนี่ยนะครับมีความรู้และความเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและการพึ่งพาตนเองได้นะครับส่วนในเรื่องของ ชั้นเรียนนะครับเรื่องของการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ชั้นปีนะครับหมายถึงรายวิชาตั้งแต่รายวิชาพื้นฐานนะครับ การจัดทำหน่วยการจัดทำแผนการเรียนรู้นะครับการออกแบบและจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้นะครับแล้วก็การจัดทำสื่อนะครับหรือแม้แต่การสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มี เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับประยุกต์ใช้เข้าไปนะครับแล้วก็การจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผลและเกณฑ์การ ให้คะแนนต่างๆนะครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องของ3ห่วง2เงื่อนไขเรื่องของคุณธรรมเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในชั้นเรียนก็ต้อง ย้อนกลับไปดูว่านักเรียนจะได้ประโยชน์นะครับหรือว่าผู้เรียนเนี่ยจะเกิดการพัฒนาจากกิจกรรมต่างๆนั้นอย่างไรบ้างนะครับ กิจกรรมที่นักเรียนจะเกิดการซึมซับและได้ประโยชน์จากเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอย่างแรกก็คือต้องเน้นในเรื่องของการให้ความรู้นะครับและการให้คุณธรรมกับนักเรียนนะครับ3ห่วง2เงื่อนไขและก็น้อมนำไปสู่นะครับการปฏิบัติจริงๆจนเป็นวิถีชีวิตนะครับเป็นการ ให้ในเรื่องของ ทำงานนะครับในเรื่องของจิตอาสาจิตสาธารณะนะครับหรือแม้แต่การมีส่วนร่วมและการเห็นคุณค่านะครับของสิ่งต่างๆสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็จะกลายเป็นเรื่องของ ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในตัว เด็กนักเรียนตัวผู้เรียนนะครับว่าเวลาที่เขาทำความดีเขาทำจิตอาสาเนี่ย นะครับจะเกิดเรื่องของดีๆเรื่องของทัศนคติที่ดีกับเขาการมีคุณค่าในตัวเขานะครับและในกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะได้เห็นถึงเรื่องของความพอเพียงความพอประมาณและก็การคิดอย่างมีเหตุผลในการจะทำอะไรสักอย่าง นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับโรงเรียนก็ควรที่จะสอดแทรกทั้งในเรื่องของความรู้ตามหลักการของรายวิชาเนื้อหาสาระไปกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งหากเราจะพิจารณาคุณลักษณะแล้วนะครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ควรจะเกิดขึ้นกับผู้เรียนนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็อาจจะมีอยู่ 3 ด้านด้วยกันนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการที่ผู้เรียนมีความรู้มีความเข้าใจนะครับ แล้วก็เกิดการตระหนักเห็นความสำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีการเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจและสถานการณ์ของสังคมของท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อมของตนเองนะครับ มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับ ของครอบครัวตัวเองนะครับ แล้วก็เห็นประโยชน์เห็นความสำคัญในการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในโรงเรียน ทั้งในครอบครัวสังคม และชุมชนของตนเองนะครับ ในด้านที่2ก็คือผู้เรียนเนี่ยมีความรู้และมีทักษะพื้นฐาน นะครับ ในเรื่องของ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปประกอบอาชีพนะครับ ไปสร้างการพึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าช่วยเหลือพ่อแม่นะครับ หรือแม้แต่การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างสงบสุขนะครับ รู้รักสามัคคี ไม่เบียดเบียน ไม่อยากได้ ไม่ไปแย่งชิงของคนอื่น นะครับ รวมถึงการ เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ การที่ เห็นความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น รวมถึงภูมิปัญญาต่างๆนะครับ ในข้อที่3ก็คือ ผู้เรียนเนี่ยมีการปฏิบัติตนและดำเนินชีวิตได้จริงๆ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ชีวิตนะครับ อย่างมีสติเมื่อเกิดปัญหานะครับ ใช้ชีวิตด้วยความรอบรู้ ความรอบคอบ ความไม่ประมาทนะครับ และมีปัญญาในการแก้ปัญหาหรือว่าสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับไวนะครับ และที่สำคัญเนี่ยผู้เรียนต้องมีภูมิคุ้มกัน มีคุณธรรมนะครับ ในเรื่องของจิตใจรู้จักผิดชอบชั่วดี และไม่อยากที่จะกระทำสิ่งไม่ดี สิ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายนะครับ หรือว่าสิ่งที่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ถ้าหากทุกฝ่ายนะครับ ทั้งเรื่องของ โรงเรียนชุมชนนะครับ แล้วก็ จากนโยบายจาก ภาครัฐนะครับทำได้สำเร็จในเรื่องของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการขับเคลื่อนการศึกษาในการนำลงสู่ผู้เรียน หรือว่านักเรียนหรือว่าเยาวชนของประเทศชาติแล้วนะครับ ภาพความสำเร็จก็อาจจะเห็นได้ตั้งแต่นักเรียนมีความรู้มีทักษะนะครับ รวมถึงมีการปฏิบัติตนและดำเนินชีวิตได้อย่างมีภูมิคุ้มกัน และรู้จักพอเพียงสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วก็ผู้ปกครองรวมถึงชุมชนเนี่ยสามารถที่จะดำเนินชีวิตมีการพัฒนาสังคมชุมชนนะครับ และมีรายได้เกิดขึ้นในครัวเรือนเนี่ยนะครับ มีใช้อย่างพอเพียงและยั่งยืนนะครับ ส่วนสถานศึกษานะครับ สถานศึกษาที่น้อมนำหลักการไปใช้ก็จะสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนนะครับ ต่อหน่วยงานของตนเองสถานศึกษาเองรวมถึงต่อ ชุมชนหรือว่าสังคมที่อยู่โดยรอบสถานศึกษานะครับทำให้สถานศึกษาเนี่ยเป็นที่รักแล้วก็ มีแต่ความชื่นชมนะครับ ผู้ปกครองก็อยากส่งลูกเข้ามาเรียนนะครับ ส่วนในด้านของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถที่จะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง เป็นมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความพอเพียงในชีวิตของตัวเองนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เรื่องของการ ประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ สามารถทำได้ให้เกิดขึ้นในหลายด้านนะครับ ไม่มี สูตรสำเร็จนะครับ แต่ละคนจะต้องพิจารณาและปรับใช้ตามความเหมาะสม นะครับ และก็ให้สอดคล้องกับเงื่อนไขและสภาวะที่ตนเผชิญอยู่นะครับ ส่วนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับ จะช่วยให้เรา ฉุกคิดหรือเป็นตัวเตือนหรือว่าเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเรานะครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยย่อมจะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราเกิดความพอดีพอประมาณ แล้วก็เกิดความยั่งยืนมั่นคงนะครับ แล้วก็มีชีวิตที่สมดุลได้ในระยะยาวนะครับ ซึ่งหากจะสรุปแล้วนะครับ ก็อาจจะสรุปเป็น เนื้อหาสั้นๆได้ประมาณ 6 ข้อดังนี้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขจัดความยากจน และลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจของคนจนในประเทศที่กำลังพัฒนา นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นพื้นฐานของการสร้างพลังอำนาจของชุมชน และการพัฒนาศักยภาพชุมชนให้เข้มแข็ง เพื่อเป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศต่อไป นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงช่วยยกระดับความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัท ด้วยการสร้างข้อปฏิบัติในการทำธุรกิจที่เน้นผลกำไรในระยะยาวในบริบทที่มีการแข่งขันกัน นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญยิ่งต่อการปรับปรุงมาตรฐานของธรรมาภิบาลในการบริหารงานของภาครัฐ นะครับ ข้อที่ 5 ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายของชาติ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อสถานการณ์ที่เข้ามากระทบโดยฉับพลัน นะครับ เพื่อปรับปรุงนโยบายต่างๆให้เหมาะสมยิ่งขึ้น และเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมการเติบโตที่เสมอภาคและยั่งยืนนะครับในอนาคตนะครับ และสุดท้ายนะครับในการปลูกฝังจิตสำนึกพอเพียงเนี่ยจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่อง ค่านิยมและความคิดของคนเพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาคน ซึ่งการพัฒนาคนที่ดีที่สุดก็ต้องมองย้อนกลับไปที่สถานศึกษาไปที่โรงเรียนหรือไปที่แหล่งให้ความรู้ ดังนั้นแล้วการประยุกต์หรือการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปใช้ในสถานศึกษานะครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะเปลี่ยนกำลังคนให้มีภูมิคุ้มกัน ให้มีความรู้ ให้มีความพอเพียงพอประมาณ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเปลี่ยนแปลงสังคม รวมไปถึงเปลี่ยนแปลงประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตสุภัฒน์สารนอกนะครับ ก็คงจะขอสรุปเนื้อหานะครับในเรื่องของแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการจัดการศึกษาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนและผู้ฟังทุกท่านนะครับที่รับฟังมาถึง ในช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ